ฤดูกาลของบ๊วยกลับมาแล้วครับ วันนี้แม็กจะมาแจกสูตรดองไม่ลับ สอง เดือนก็กินได้ สงกรานต์นี้เอาไปปาร์ตี้ม่วนๆกับเพื่อนได้เลยฮะ สูตรนี้แม็กคิดค้นขึ้นมาเองนะ จดลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรนะ <laughs> จดไว้แล้วใครทำไม่ให้เครดิตนะ เดี๋ยวจะฟ้อง ข้อหนึ่งนะครับให้ทุกคนใช้บ๊วยสุกนะครับ เพราะบ๊วยที่สุกเนี่ยจะมีกลิ่นหอมกว่าและรสชาติดีกว่า บ๊วยดิบเนี่ยอาจทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย และมีรสชาติเปรี้ยวจัดและฝาดครับ ปีที่แล้วเห็นคนดองบ๊วยดิบเยอะมากเลยเตือนแล้วก็ไม่ฟัง ขั้นตอนที่สองนะครับนำบ๊วยสุกมาล้างน้ำให้สะอาด ขั้นตอนที่สามนะครับหาไม้จิ้มฟันหรือไม้แหลมๆมาเขี่ยขั้วออกครับ ตรงนี้ทุกคนต้องเอาออกอย่าขี้เกียจนะครับ ไม่งั้นน้ำดองของคุณจะมีตะกอนครับ เขี่ยให้หมดทุกลูกนะอย่าให้เห็นแม้แต่เม็ดเดียว แคะเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งอากาศให้แห้งนะครับ ขั้นตอนที่สี่ทำความสะอาดโหลแก้วครับ เอาโหลแก้วไปนึ่งหรือไปลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ใช้แอลกอฮอล์แบบดื่มนะฮะหรือว่า สี่สิบ ดีกรีนี่แหละนะครับ มาโคเลโคเลโคเลแกว่งแกว่งให้ทั่วโหลแก้วครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะทุกคนเพราะเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อราเกิดขึ้นในโหลนั่นเองฮะ ขั้นตอนที่ห้าครับ จิ้มบ๊วยให้มีรู จิ้มไปเลยให้ทั่วลูกครับทุกคนขั้นตอนนี้สำคัญนะเพราะน้ำบ๊วยเขาจะซึมออกมาฮะและ สี่สิบ ดีกรีของเราก็จะซึมเข้าไปในบ๊วยนั่นเอง ขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่ทำนะบอกเลยน้ำดองของเรานะครับ รสชาติจะไม่ออกมาเจ้มจนแน่นอน ขั้นตอนที่หกจดให้แม่นหนึ่งต่อหนึ่งถ้าใช้บ๊วยหนึ่งโลก็จะต้องใช้น้ำตาลกรวดหนึ่งโล แล้วก็จะมีคำถามมาว่าใช้น้ำตาลทรายแทนน้ำตาลกรวดได้ไหมน้ำตาลกรวดหายากบอกเลยครับจะใช้ก็ได้แต่ไม่อร่อย
Okay.
น้ำตาลกรวดเนี่ยรสชาติจะดีกว่า แล้วก็จะละลายช้าทำให้ส่วนผสมการหมักเนี่ยมันลงตัว เอาเป็นว่าเขาคิดสูตรมาแล้วอย่านอกสูตรให้มันมากเพราะแก <laughs> ขั้นตอนที่เจ็ดเรียงให้เป็นชั้นก็ทำตามคลิปนั่นแหละบ๊วยน้ำตาลบ๊วยน้ำตาลบ๊วยน้ำตาล ชั้นบนสุดจะต้องเป็นน้ำตาลนะเพราะสูตรนี้ของแม็กนะครับเราจะยังไม่ใส่
Yeah.
สี่สิบ ดีกรีลงไปก่อนครับ เราจะรอให้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆละลายจากด้านบนลงมาเคลือบตัวบ๊วยครับ จดวันที่ผลิตนิดนึงครับ แปะคาไว้ด้วยจะได้รู้ว่าเริ่มผลิตวันที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ให้หาผ้าขาวบางนะครับ มาห่อหุ้มอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันแสงครับเอาไปวางไว้ให้พ้นแสงแดดนะครับ ทุกๆเจ็ดวันอย่าลืมมาเปิดโหลเพื่อระบายแก๊สนะครับ และที่สำคัญมากๆคือทุกคนจะต้องพลิกโหลไปมาครับ
Okay.
เพื่อให้น้ำตาลมันเคลือบตัวบ๊วยไม่ให้เกิดเชื้อราหรือว่าเน่านั่นเองฮะทำแบบนี้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งจนน้ำตาลละลายหมด
Yeah.
เราก็จะได้บ๊วยดองไซรัปแล้วครับสูตรนี้เนี่ยทุกคนยังเอาไปดองกับผลไม้ชนิดอื่นได้ด้วยนะครับ อย่างแม็กเนี่ยเอาไปดองกับเชอร์รี่ดอยบอกเลยอร่อยมาก น้ำบ๊วยที่ซึมออกมาตรงนี้นะ ทุกคนสามารถเอาไปชงกับโซดาดื่มให้ลูกให้หลานกินได้เลยครับ หรือใครที่เป็นสายปาร์ตี้สายบันเทิงแบบแม็กนะฮะเห็นช่องว่างที่เหลือเปล่า ให้เอา สามสิบห้า ดีกรีหรือ สี่สิบ ดีกรีมาเติมครับ แม็กแนะนำยี่ห้อรวงข้าวหรือว่าเหยี่ยวเงินนะ บอกเลยอร่อยสุด เทให้เต็มโหลแล้วทิ้งไว้อีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แค่นี้ทุกคนก็จะได้บ๊วยดองสายบันเทิงเอาไว้ปาร์ตี้กินในช่วงสงกรานต์ปีนี้ได้เลยครับ สูตรนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนเท่านั้นเองนะครับ ใครอยากลองทำก็จัดไปเลยฮะ แม็กมีบ๊วยสดมาให้ด้วยครับ จิ้มตะกร้าสีเหลืองๆได้เลย อย่าลืมกดบันทึกคลิปหรือแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคุณได้ดูกันนะครับ เอาสูตรของแม็กไปลองทำกันดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงมาบอกกันด้วยนะ